สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยเป็นอย่างไรเรามาดูซินะคะ 3ไพ่ Oracle Card ให้เลือกค่ะ โฟกัสที่ภาพที่1นะคะ ภาพที่2 ภาพที่3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้าวันนี้ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยเป็นอย่างไรมาดูซินะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยคนกองที่1นะคะ The Star นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม การเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นนะคะ มีคุณค่า The Hangman นะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย คุณจะได้พบเจอใครเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่อะไรที่มันเสียใจไปแล้ว The Hangman แล้วก็5ดาบ 5ถ้วย แล้วก็2ดาบนะคะ The Emperor คุณนะคะ The Emperor พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูมีอำนาจ วาสนาดี คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ เป็นดาวเด่นในวงสังคมของเขา เป็นแบบคนที่ popular ในวงสังคมของเขานะคะ มีความเป็นผู้นำ The Emperor นะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูขี้หึงขี้หวงนะคะ ดูนิ่งๆ ทำอะไรตรงๆ มีความชัดเจนในตัวเอง พูดยังไงก็ทำอย่างนั้น แสดงออกแบบนั้นนะคะ อาจจะดูผงผาง อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่เขาจะโรแมนติกมากๆแน่ที่อยู่กับคุณนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ คนคนนี้โดดเด่นดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว ถ้าอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะเป็นคนที่แบบ ดูโตกว่าอายุของเขานะคะ แล้วก็ทำงานเยอะทำงานหนักมากๆ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือถ้าอายุมากแล้วเขาก็ต้อง ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้มีความเป็นผู้นำขนาดนั้นเนี่ย เขาก็จะสามารถหาและ support ให้คุณได้ คนคนนี้ต้องการแต่งงานนะคะ The Emperor ผู้นี้ต้องการแต่งงาน ต้องการมีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่มีอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิต ความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ทั้ง The Hangman ทั้ง 5 ถ้วย ทั้ง 2 ดาบ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆดูคุณนะคะ ดูคุณอยู่ห่างๆ ดูคุณอยู่ไกลๆ ส่องคุณ แล้วก็ดูใช้เวลาเรียนรู้กับคุณ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่า ต้องใช้เวลานะคะ เขาจะ นิ่งแล้วเขาจะทำในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปนะคะ เขาเก่งเขาฉลาดเขาต้องรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเขาผ่าน อุปสรรคหรือว่าเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เขาจะต้องมี standard มาตรฐานที่สูงขึ้นเพื่อที่จะคัดกรองแล้วก็ไกล่กรองนะคะ คนที่เป็นคนที่เขาจะแต่งงานเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเขาด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุหรือว่าอะไรก็ตาม ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เพราะว่าเป็น The Star นะคะ มีความที่แตกต่างกัน เรื่องอายุหรือว่าวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่จะมีความที่สามารถลงตัวและพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะไปต่อในเรื่องราวของความรักไม่ได้นะคะ และแน่นอนคนคนนี้ เป็นคนที่ จะต้องทำให้คุณได้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันจะ แปลกกว่าคนอื่นนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่ามันจะแปลกๆ มันรู้สึกว่าเข้ากันได้ รู้สึกว่า เข้ากันได้ มีความผูกพันกัน มีความคิดถึง แต่มันอาจจะความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ มันอาจจะไม่โรแมนติก เวลาที่ take time หรือว่าเวลาที่ ใช้เวลาด้วยกันหรือว่ารู้จักกันนะคะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันอาจจะไม่โรแมนติกเท่าไหร่ แต่มันจะ มีความรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกมั่นคง แล้วก็มั่นใจอบอุ่นนะคะ ในช่วงเวลาที่จะเดินหน้าไปที่จะเจอกันเนี่ยนะคะ ถึงยังไงคนคนนี้เขาจะมาทำให้คุณได้รู้สึกว่าความรักที่มั่นคง ความชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมถ้าคุณมีคนที่คบเป็นต่างชาติ คุณจะได้ ถูกทดสอบในการดูใจนะคะ ในว่าเรื่องของการกระทำคำพูดระยะทางอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูใจ เขาด้วยนะคะ ดูทดสอบเขาด้วยเหมือนกันนะคะ นี่คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอย คุณจะได้พบเจอ The Emperor นะ ผู้เป็นจักรพรรดิ ผู้ดูดีมีอำนาจนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ popular นะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ โดดเด่นในวงสังคมของเขา มีอำนาจหน้าที่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะ The Emperor ผู้นี้ แน่นอนถ้าเขาผ่านเรื่องความเจ็บปวดมา เขาจะต้องใช้เวลากับคุณอย่างแน่นอน Chemistry ค่ะ อย่างที่บอกคุณกับเขาจะมีอะไรที่เข้ากันนะคะ เคมีเข้ากันศีลเสมอกัน แล้วก็มีความโรแมนติกในใจนะคะ ถึงแม้จะมีความนิ่งความห่างยังไงอะค่ะ เขาจะแสดงให้คุณรู้ว่า เขามั่นคงต่อคุณ True Love ค่ะ คุณจะได้เจอ The Emperor คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา คนที่โดดเด่นมาก ดูเท่ ดูดี มีเสน่ห์นะคะ ดูมีอำนาจวาสนา ดูหล่อจังเลยนะคะ ถึงอายุมากก็ยังดูหล่อมากๆนะคะ แล้วก็ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แหม แล้วก็ มองหารักแท้ แล้วก็การแต่งงานนะคะ คุณจะได้เจอรักแท้ที่มีความรักความโรแมนติกที่สุดที่คุณรอคอยนะคะ ศีลเสมอกัน มันจะเป็นความรักที่เข้มแข็ง strong แล้วก็หนักแน่นมากๆเลยนะคะ Oracle Card คุณได้ courage นะคะ courage คือความกล้าหาญ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็งของคุณนี่แหละ จะนำพาคนที่เป็น The Emperor คนที่เป็นจักรพรรดินะคะ ที่ดูดีมีเสน่ห์ เท่นะคะ เป็นรักแท้คู่แท้ของคุณนะคะ ผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าความรักแท้ความรักที่ดีควรจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มันจะ คู่ควร คุ้มค่า แล้วก็เลอค่า แล้วก็งดงามมากๆจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกล่องที่1 ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยนะคะ คือ True Love ของคุณนั่นเอง The Emperor ผู้นี้ Chemistry แบบนี้ ความกล้าหาญเท่านั้นที่จะผ่านอุปสรรคอะไรไปได้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ <laughs> อย่าพึ่งนะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยค่ะ คนกองที่2ข่าวดีของความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่คุณรอคอย Devil The Emperor จะมีคนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยนะคะนะอย่างที่บอกเพราะว่าตัวตนคุณเป็น9เหรียญนะคะ จะมีคนที่เป็น The Emperor นะคะ คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนคนนี้ผ่านเรื่องราวอุปสรรคมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ สู้ชีวิตมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร จนกระทั่ง ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตนะคะทำงานเยอะทำงานหนัก แล้วก็ดูดีมีอำนาจนะคะ มีเป็นจักรพรรดิที่ผ่าน เรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนตรงๆนะคะ ตรงๆ นิ่งๆ ตรงๆ พูดจาตรงๆทำอะไรก็ตรงๆ พูดแล้วก็ทำแบบนั้น ถ้ายังไม่พูดก็คือยังไม่ทำนะคะ นิ่งมากจริงๆ ขี้หึง ขี้หวงนะคะ ขี้น้อยใจนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ดูอบอุ่นดูภูมิฐานนะคะ ผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ต้องการความรักที่เป็นรักครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้แต่งงานนะคะ เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆยังไงก็ตาม เขาจะต้องแสดงออกว่าเขารักคุณและเขาตกหลุมรักคุณ หรือเขาอาจจะพูดอะไรที่มันเป็นทางอ้อมรัก พูดความรักแบบทางอ้อม พูดความชอบแบบทางอ้อม ให้คุณได้รู้สึกแปลกๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนตรงๆ จะพูดก็คือพูดตรงๆ แต่อาจจะไม่ได้พูดแบบ ตรงเผงเลย เขาจะค่อยๆดูคุณนะคะ เพราะว่าเขามีกำแพงที่สูงมากๆ เขามี standard ที่สูง เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะตามหาเป็นรักแท้จริงๆ และเขาก็จะต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปกับคุณ ตัวตนของคุณจะไม่ให้ตกหลุมรักได้อย่างไร เพราะว่าคุณเป็น9เหรียญค่ะ คุณมั่งคั่งในตัวเองมากๆ คุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ หรือว่ามีเซนส์สัมผัสที่ดี หรือว่าเขาก็มีเซนส์สัมผัสที่ดีเหมือนกันก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มั่งคั่งในตัวเองนะคะ สามารถไปไหนได้ด้วยตัวเองแบบคนเดียวได้ โสดแบบ โสดมานานแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ เป็นคนที่อยู่ได้คนเดียวนะคะ แบบที่ไม่ต้องมีความรักก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าดูภายนอกคุณอาจจะดูแบบว่ามีแฟนแล้ว หรือว่าดูไม่ได้สนใจเรื่องความรักอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วจริงๆนะคะ มีทุกอย่างพร้อม เพราะฉะนั้นเขาจะมาตกหลุมรักคุณมากๆเลย Devil ความคลั่งไคล้ ความลุ่มหลง ความเสน่หา ความเพรียกหาภายในจิตใจนะคะ คิดกับคุณไปไหนต่อไหนแล้วทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็น Devil นะคะ และเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็มีอุปสรรคด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางไกลนะคะที่เกิดขึ้น หรือว่าความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้น คุณกับเขาอาจจะมีอายุที่ห่างกันมากนะคะ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ เขาก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วแหละนะคะ แต่ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาจะต้องเป็นคนที่แบบ โตกว่าวัย เพื่อที่จะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ เป็นคนนักคิดเหมือนกันคิดมาก คิดอะไรมีการวางแผนนะคะ แล้วก็เป็นคนมีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายนะคะ ตัวตนของเขามองอะไรที่ ละเอียดละเมียดละไมได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะ มีความลังเล เพราะว่าเขาจะดูตัวตนของคุณไม่ออก เพราะว่าคุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณมีทุกอย่างพร้อม คุณสามารถเปย์และ support ตัวเองได้ คนคนนี้สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากเลยทีเดียว The Emperor นะคะ ถึงเขาจะไม่มีระดับผู้นำ เขาก็สามารถหาให้คุณได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความกังวลเหมือนกันนะคะ มีความกังวล มีความลังเลเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องกล้าที่จะเข้าหาคุณมากๆนะคะ ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ได้หัวใจคุณมาครอบครองเลยทีเดียวนะคะ The Emperor ผู้นี้นะคะ เขาต้องการที่จะคุณจะมองเห็นอนาคตกับเขาในเรื่องของการปรึกษาหารือเรื่องราวของความรักการวางแผนในเรื่องราวของอนาคตด้วยกันนะคะ 3เหรียญ คนคนนี้เข้ามาตกหลุมรักคุณแล้ว ใช้เวลาศึกษาดูใจคุณแล้ว ค่อยๆดูคุณไปแล้ว เขาจะเข้ามาปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณวางแผนเรื่องอนาคตด้วยกันนะคะ นี่คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอย ขอ Romance Angel 2ใบนะคะ Heart to Heart Conversation ค่ะ คุณกับเขาจะสื่อสารและก็สัมผัสกันได้ด้วยหัวใจนะคะ นั่นคืออาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณมีเซนส์สัมผัสที่ดี เขาก็น่าจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าพอได้เป็นคู่แท้รักแท้ของกันและกันนะคะ มันจะสามารถสื่อและสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงกันและกันได้นะคะ Unrequited Love ค่ะ มันจะเป็นความรักความโรแมนติกนะคะ แรงดึงดูด attraction chemistry อะไรต่างๆที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ มันจะรู้สึกว่ามีอำนาจมีความต้องการอยู่ภายในจิตใจนะคะ ทั้งแรงดึงดูด ทั้งศีลเสมอกันนะคะ เคมีเข้ากัน มันจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่มีศีลที่เสมอกัน เคมีเข้ากัน แรงดึงดูดที่ attraction เข้าหากันเนี่ย มันจะสามารถไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้แบบที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย และเมื่อนั้นหัวใจของคุณกับเขาจะสัมผัสแล้วก็สื่อสารถึงกันได้ คือมันจะรู้สึกถึงกันได้จริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้เจอ The Emperor คนที่มีอำนาจนะคะ ดูมีอำนาจ ดูชอบควบคุม ดูขี้หึงขี้หวงนะคะ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา อายุที่แตกต่างกันจากคุณออกไป หรือเป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ต้องการเข้ามาเขาจะเจอกับคุณและตกหลุมรักคุณอย่าง crazy มากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องการวางแผนเรื่องของอนาคตกับคุณด้วย เพราะเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ และคุณกับเขามีเซนส์สัมผัสที่ดีสามารถสัมผัสและก็รู้สึกถึงกันได้อย่างแน่นอนนะคะ Patience นะคะ ความอดทนนะคะ อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไร การดำเนินชีวิตในแต่ละวันก็มีอุปสรรค เพราะฉะนั้นมีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีความหนักแน่น มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ และคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยนะคะ เรามาดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอยของคนกองที่3 3ไม้เท้านะคะ คุณจะได้พบเจอคนทางไกลนะคะ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณล่ะนะคะ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงจังมากๆนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆเลย ต้องการมีจุดหมาย มีจุดประสงค์ที่จะ แต่งงานก็คือแต่งงาน มองหาคู่รักก็คือมองหาคู่รักนะคะ คือเขาจริงจังไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อดทนนะคะ พูดจริงทำจริง มองหาความสัมพันธ์แบบ serious relationship นะคะ เพราะว่าเขาจะมาตกหลุมรักคุณอย่างแน่นอน คุณเป็น9ถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่สวยนะคะ น่ารัก อบอุ่นจิตใจดี เซ็กซี่ดูมีเสน่ห์นะคะ มี9ถ้วย มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักธรรมชาตินะคะ ชอบท่องเที่ยว รักสัตว์นะคะ มีอะไรที่ชิลๆสบายๆนะคะ ในตัวตนของตัวเอง ใจเย็นนะคะ ดูสุขุม ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนที่ต้องการแต่งงาน มีครอบครัว มีความรัก เป็นรักแท้จริงๆนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ เป็นโสดได้อย่างสบายนะคะ เพราะว่าคุณมีอะไรพร้อมอยู่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆ 5ถ้วยนะคะ คุณเจ็บปวดในเรื่องราวของรักสามเศร้าหรือว่าความรักอะไรมาก่อนอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณที่จะมาเยียวยาหัวใจนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอดีตนะคะ เหมือนกันกับคุณเหมือนกัน นะคะ มีอดีตที่เจ็บปวดเหมือนกัน มีความรักที่เสียใจเหมือนกันนะคะ ที่จะเข้ามา healing จิตใจซึ่งกันและกัน และคนคนนั้นเป็นคนที่หนักแน่นมากๆ 8 เหรียญนะคะ เป็นคนหนักแน่นอดทน ขยันทำมาหากินด้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเข้มแข็ง สตรองมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้ยังไง ต้องทำอะไร ต้องเข้าหาคุณแบบไหนนะคะ แล้วก็ จะ จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าหนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งมากๆนะคะ ดูไม่หือไม่อือ ดูนิ่งๆอะไร แต่เขาจะรู้สึกว่าทำให้คุณรู้ว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่คือรักแท้จริงๆ 7ไม้เท้านะคะ เพราะว่าเขาจะไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาจะรู้สึก จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นะคะ การแสดงออกคำพูดแล้วก็การกระทำจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เขาจะหนักแน่นกับคุณแม้ว่าความห่างไกลที่เกิดขึ้น แม้ว่าอะไรจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ความไม่เข้าใจหรืออะไรก็ตาม เขาจะอยู่ที่คุณคนเดียว อดทนรอคอยอยู่นิ่งๆที่เดิมอยู่ที่คุณคนเดียว ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ และไม่อยากสูญเสียคุณไป เพราะเขาจะต้องแสดงโชว์ power ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้ว่าเขาคือคนที่ต้องการแต่งงานต้องการชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ คือมันเป็นความหนักแน่นความ เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป้าหมายเขาจะมาหาคุณคนเดียว เป้าหมายเขาจะหยุดอยู่ที่คุณคนเดียว เพราะฉะนั้นแม้ว่าความห่างไกลยังไง แม้ว่ามีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ไม่เข้าใจหรือว่าเสียใจกันเกิดขึ้น คนคนนี้ค่ะ เขาจะ อยู่ที่เดิม เขาจะเหมือนเดิมกับคุณนะคะ 8เหรียญเป็นอะไรที่ อยู่ที่เดิมนิ่งๆเดิมๆซ้ำซากเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มั่นคงมาก เพราะว่าเขาเป็นคนจริงจังนะคะ ก็คือ3ไม้เท้าแล้วก็8เหรียญแล้วก็7ไม้เท้า คือความจริงจังอะความหนักแน่นต้องทำอะไรที่ใจเย็นแล้วก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าการเงินของเขานะคะ เพราะฉะนั้น8เหรียญทำอะไรทำเหมือนเดิมทุกวันเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการอดทนรอคอยได้มาสานความสัมพันธ์ได้มาแต่งงานกับคุณ คือต้องอดทนรอคอยจริงๆ เพื่อที่จะมาพิชิตหัวใจของคุณนะคะ คนกองที่2คนกองที่3ดีมากๆเลย มันเป็นความเข้มแข็งและความหนักแน่นนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ เขาจะมาฝ่าฟัน อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การรอคอย เพื่อที่จะได้เข้ามาหาคุณ ที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณนะคะ ที่จะได้เข้ามา แต่งงานกับคุณ นั่นคือโซลเมทของคุณนั่นเองนะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ ของความรักที่คุณรอคอย คุณจะได้เจอโซลเมท เนื้อคู่รักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ Yes, this is your soulmate นะคะ คนที่หนักแน่นมั่นคง ซื่อตรง ซื่อสัตย์ เคารพคุณให้เกียรติคุณนะคะ มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง และอดทนรอคอยที่จะมาเจอคุณได้ เพราะว่าเขาก็มองหารักแท้ โซลเมทของเขาที่งดงามเลอค่าอย่างคุณเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลยนะ This could be the one นะคะ คุณและเขานะคะ You already met the romantic partner you seek นะคะ นะคะ This could be the one คุณคู่ควรที่จะได้เป็นที่หนึ่ง เพราะว่าคุณงดงามเลอค่า แล้วคุณก็สวย เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ หล่อนะคะ ในมุมมองในเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอแล้ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงานนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะได้คู่ควรกับใคร คนนี้ที่เป็น soulmate ที่คุณจะได้เป็นที่หนึ่งของกันและกันนะคะ Strength นะคะ นั่นคือคุณรู้ว่าคุณแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง หนักแน่น นั่นคือตัวตนของคุณนะคะ Strength เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งหนักแน่นของคุณนี่แหละ ความเป็นตัวเองนะคะ การอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเอง มันเป็นเสน่ห์นะคะ แล้วก็ความสุขในตัวตนของตัวเองมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณสวย คุณดูดีมีเสน่ห์ คุณจะได้เจอรักแท้ partner life นะคะ ของคุณที่เป็น soulmate จริงๆ ที่คู่ควรกับความรักที่จะมาเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของความรักที่คุณรอคอย soulmate นะคะ ที่เป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันนั่นเอง ที่มีแต่ความมั่นคง ความซื่อตรง ความเข้มแข็ง ความหนักแน่นในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อที่จะก้าวไปสู่การแต่งงานได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่ 3 ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเร็วๆ แล้วก็ได้แต่งงานเร็วๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ